รู้ทันน้ำในวันนี้นะคะจะพาไปดูการแก้ปัญหาภัยแล้งในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของหน่วยงานภาครัฐค่ะโดยเฉพาะการจัดการน้ำในส่วนของการอุปโภคบริโภคนะคะติดตามได้ในรู้ทันน้ำค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันในรู้ทันน้ำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้ทั้งภาคเหนือตอนล่างอย่างจังหวัดพิจิตรกำลังประสบปัญหาเรื่องน้ำทำการเกษตรหลายพื้นที่ แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งหาทางช่วยเหลือตามข้อสั่งการของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีแล้วค่ะ จากการสำรวจก็พบนะคะว่าขณะนี้มี 279 หมู่บ้าน 10 อำเภอของจังหวัดพิจิตรที่ได้รับผลกระทบจากการขาดแคลนน้ำเพื่อการอุปโภคและบริโภครวมถึงน้ำเพื่อการทำการเกษตรกรรมในช่วงหน้าแล้งที่หนักที่สุดก็จะอยู่ที่อำเภอเมืองพิจิตรอำเภอสากเหล็กและอำเภอวังทรายพูนค่ะการแก้ปัญหาเบื้องต้นขณะนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรให้ส่วนราชการนำเงินทดลองราชการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยอำเภอละ1 ล้านบาทมาช่วยเหลือก่อนค่ะ นอกจากนี้นะคะผู้ว่าพิจิตรได้ขอความร่วมมือเกษตรกรที่เก็บเกี่ยวข้าวนาปลังแล้วให้ชะลอหรือหยุดการทำนาไว้ก่อนเพื่อป้องกันพืชผลเสียหายเนื่องจากปริมาณน้ำในเขตชลประทานและนอกเขตชลประทานมีจำนวนจำกัดอีกทั้งขอให้ใช้น้ำอย่างประหยัดค่ะส่วนทั่วทั้งจังหวัดก็มอบให้ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดชลประทานจังหวัดเกษตรจังหวัดและนายอำเภอทั้ง 12 อำเภอเร่งสำรวจพื้นที่ประสบภัยแล้งและเร่งช่วยเหลือประชาชนในกรณีที่มีพื้นที่ขาดแคลนน้ำเพื่อการอุปโภคและบริโภคการทำการเกษตรในช่วง 4 เดือนจากนี้เป็นต้นไปค่ะ สารคดีสั้นหนึ่งน้ำใจเดียวในวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูแนวทางตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกันค่ะ
คืนวันที่ 14 พฤศจิกายน 2538 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าหน้าที่ดูแลปัญหาน้ำท่วมเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท เพื่อรับพระราชทานแนวพระราชดำริ การป้องกันน้ำท่วมในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ซึ่งก่อนหน้านั้นเกิดฝนตกหนักในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนบน ทำให้ปริมาณน้ำจำนวนมากไหลหลากท่วมพื้นที่ลุ่มแม่น้ำยมและแม่น้ำน่านอย่างรุนแรง เสริมกับปริมาณน้ำล้นอ่างเก็บน้ำเขื่อนสิริกิติ์ไหลหลากท่วมพื้นที่ทางด้านท้ายน้ำ จนทำให้เกิดน้ำท่วมในแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่างรวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเป็นเวลานานกว่า 2 เดือน โดยพระองค์ทรงเปรียบเทียบการกินอาหารของลิงหลังจากที่ลิงเคี้ยวกล้วยแล้วยังไม่กลืนแต่จะเก็บไว้ภายในแก้มทั้งสองข้าง แล้วค่อยๆดุนกล้วยมากินในภายหลัง เช่นเดียวกับการผันน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยา รวมทั้งน้ำที่ขึ้นตามซอยต่างๆเมื่อน้ำทะเลหนุนให้ไปเก็บไว้ที่บึงใหญ่ที่อยู่ใกล้กับพื้นที่ชายฝั่งทะเลตะวันตกและตะวันออก และมีประตูน้ำขนาดใหญ่สำหรับปิดกั้นเมื่อเวลาน้ำทะเลลดลง ก็ให้เปิดประตูน้ำระบายน้ำเพื่อรองรับน้ำชุดใหม่ต่อไป ทั้งหมดนี้ จึงเป็นที่มาของโครงการแก้มลิงแก้ปัญหาน้ำท่วมพื้นที่ในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ตามแนวพระราชดำริ
ตามติดสถานการณ์น้ำกับสบอช.ในวันนี้ เรายังคงติดตามปัญหารวมถึงแนวทางแก้ไขภัยแล้งในพื้นที่ภาคเหนือกันต่อค่ะ
เริ่มใกล้เข้าสู่ช่วงฤดูแล้ง ประปาเทศบาลนครพิษณุโลก ได้เตรียมแผนการจัดการน้ำ เพื่อสำรองการใช้น้ำสำหรับการอุปโภคบริโภคของประชาชนในจังหวัดพิษณุโลก ให้เพียงพอทั้งในและนอกเขตเทศบาล โดยได้ประสานกับเขื่อนสิริกิติ์และเขื่อนแควน้อยบำรุงแดน ให้คงระดับน้ำในแม่น้ำน่าน ไม่ให้ลดต่ำกว่าระดับเกณฑ์มาตรฐาน ซึ่งขณะนี้น้ำในแม่น้ำน่านยังคงอยู่ในระดับปกติ และสามารถผลิตน้ำในการสำรองน้ำใช้ในฤดูแล้งได้ประมาณการผลิต 60 ล้านลิตรต่อวัน
ภัยแล้งช่วงเดือนมีนาเมษาที่มาถึงนี้เนี่ยทางกองการประปาเทศบาลนครพิษณุโลก ก็ผลิตน้ำเต็มที่ปัจจุบันก็ผลิตวันละประมาณ 60,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวัน 60,000 คิวนะครับซึ่งก็เพียงพอในการที่จะบริการให้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในเขตเทศบาล แล้วก็รอบนอกในเขตพื้นที่ของเทศบาลตำบลก็ดีหรืออบต.ก็ดีที่ใช้น้ำอยู่มีน้ำเพียงพอนะครับซึ่งขณะนี้แม่น้ำน่านก็ทางเขื่อนนเรศวรนะก็ปล่อยมาดับปกติ สามารถที่สูบน้ำดิบขึ้นมาผลิตน้ำ แล้วก็ ผลิตน้ำให้พี่น้องประชาชนได้เพียงพอในการใช้ในช่วงนี้ภัยแล้งนะครับ พื้นที่รอบนอกนะทางเขตอบต.ก็ดีที่มีความจำเป็นเรื่องภัยแล้งที่ขอน้ำมาช่วยเหลือเนี่ย ทางกองการประปาก็ผลิตน้ำแล้วก็สามารถทำแผนเข้ามาขอรับได้ที่นี่นะฮะทางเทศบาลก็จะแจกจ่ายน้ำให้กับทางหน่วยงานที่มาขอ
ต้องแจ้งเตือนคุณผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่ภาคเหนือเตรียมพร้อมรับสถานการณ์ภัยแล้งไว้ด้วยนะคะ รู้ทันน้ำวันนี้ สวัสดีค่ะ